สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับขออนุญาตเปิดตัวแบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันก่อนนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nick's Way ทางของนิกนะครับขอแนะนำตัวสักนิดนึงผมชื่อนิกนะครับตอนนี้ผมทำช่อง TikTok มีผู้ติดตามอยู่ 1.4 ล้านคนนะครับแล้วก็ทำ YouTube มีคนติดตามอยู่ 320,000 คนซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมใช้เวลา 8 เดือนด้วยกันนะครับสำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่ามันเร็วมากๆเลยนะทุกคนผมก็เลยอยากจะแชร์ทุกอย่างที่ผมรู้แชร์ทุกอย่างที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยให้ทุกคนได้รู้นะครับแต่ผมคงไปทำลงในช่องดูดิไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอยากที่จะให้ช่องดูดิเนี่ยเป็นช่องของการเล่าเรื่องเน้นๆไปเลยนะครับส่วนใครอยากจะตามดูชีวิตประจำวันของผมเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูในช่องนี้แหละครับผมก็จะถ่ายทุกอย่างให้ทุกคนดูนะครับที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของผมเบื้องหลังการทำงานการแบ่งเวลายังไงทำงานประจำไปด้วยทำ YouTube ไปด้วยเนี่ยแบ่งเวลายังไงรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็มาแชร์ทุกคนฟังในช่องนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับผมสำหรับช่องนี้ทุกคนจะไม่เห็นการตัดต่อที่ดูดีการจะไม่เห็นการพูดจาที่มันดู perfect ทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมพยายามที่จะลดขั้นตอนของการตัดต่อออกไปนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวผมจะตัดทุกคนไปที่เสียงของกล้องกันก่อนนะครับ โอเค เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากกล้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย เดินออกไปดูข้างนอกดีกว่า อันนี้ก็คือบรรยากาศการทำงานของผมนะครับมีเก้าอี้มีไก่เนี่ยนะครับ <laughs> ที่ผมทำงานก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็นั่นแหละครับใครที่อยากจะตามดูชีวิตส่วนตัวของผมนะครับก็สามารถกดติดตามได้ในช่องนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นช่องทางสำรองนะที่จะสามารถติดต่อกันได้นะครับหากช่องดูดิมันเกิดบินไปอะไรอย่างนี้นะทุกคนไม่ว่าจะด้วยเหตุผล เรื่องของ โดนแฮ็กหรือว่าช่องโดนปิด เพราะว่าในช่องดูดีเนี่ยต้องบอกเลยว่าผม ทำการเล่าเรื่องแต่ว่าผมนำภาพต่างๆเนี่ยมาประกอบค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าของภาพหรือว่าลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยที่ผม ถึงแม้ผมจะอ้างอิงเอาไว้นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ดำเนินการเรียกร้องสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับผม ซึ่งก็ติดตามกันช่องนี้เอาไว้นะครับ ช่องนี้ก็จะ มีการเล่าเรื่องบ้างแต่ว่าก็จะเป็นการเล่าเรื่องในมุมมอง ของผมนะครับเป็นการเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับผม โอเคก็ มืดๆก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะว่าผมใช้ชีวิตยังไงอยู่บ้าน ทำงานอะไรทำอะไร แบ่งเวลายังไงคิดยังไงลงคลิปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะแชร์ทุกอย่างใครอยากรู้อะไรก็ถามมาเลยละกันครับ เอาละก็มีเท่านี้นะครับยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตบัดดีมือเดียว <laughs> มือหนึ่งจับกล้องอยู่บ๊ายบาย อยากรู้อะไรก็ถามมาไว้ครับผมไปละ